พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นี้นะครับ สมัยก่อนเขาเรียกว่าพิมพ์เลียนแบบพิมพ์ไตรมาสแจกกรรมการนะครับ ซึ่งทุกวันนี้จัดเข้าชุดพิมพ์เศียรกลมเล็กนะครับ และก็มีหลายท่านนะครับ บอกว่าพระพิมพ์นี้ก็คือ พิมพ์นิยมเล็กหน้าเศียรบาทนะครับ ผมก็เคยได้ยินมานะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าพิมพ์เลียนแบบพิมพ์ไตรมาสแจกกรรมการเนี่ยเป็นพระที่เหมาะสมนะครับ เนื่องจากพิมพ์พระนี่ใกล้เคียงกับพิมพ์ไตรมาสมากๆเลย แต่องค์พระจะมีขนาดเล็กนะครับ โอเคนะครับ แต่บางกลุ่มก็บอกว่าเป็นพระพิมพ์เศียรกลมเล็กนะองค์นี้นะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เลียนแบบพิมพ์ไตรมาสแจกกรรมการหรือพิมพ์เศียรกลมเล็กนะครับ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่มีประสบการณ์ตั้งแต่ตอนที่สร้างเลยนะครับ พระพิมพ์นี้สมัยก่อนก็สร้างแจกกรรมการนะครับ ได้มีการนำพระพิมพ์นี้ไปทดลองยิงนะครับด้วยปืนนะครับ แล้วก็ทำให้ปืนแตกนะครับเป็นที่มาของชื่อรุ่นนะครับ ซึ่งทุกวันนี้พิมพ์นี้นะครับ ราคาค่อนข้างจะถูกกว่าพิมพ์อื่นๆนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เนื่องจากเป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายนะครับ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเลยนะครับการมีการสร้างแบบหล่อแบบโบราณส่วนใหญ่ก็จะเห็นรอยตัดช่อแบบนี้ทุกองค์นะครับ ซึ่งพระพิมพ์นี้ผมก็เช่าเก็บมาเรื่อยๆเหมือนกันเช่ามาออกไปเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ลักษณะวันนะโลหะก็จะมีหลายโซนนะครับ เห็นมีหลายโซนเนื้อนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับเป็นพระพิมพ์นี้หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เลียนแบบพิมพ์ไตรมาสแจกกรรมการเห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับ องค์นี้ก็สวยนะสวยมากนะครับ เป็นเนื้อทองระฆังเก่านะครับ โอเคนะครับ วันนี้เรามาชมพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เลียนแบบพิมพ์ไตรมาสแจกกรรมการหรือพิมพ์เศียรกลมเล็กของนี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลย โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายจริงๆ และคมชัดมากๆเลย วันนะโลหะมีความซึ้งเก่าจัดเห็นไหมครับ เป็นพระที่พิจารณาง่ายมากโดยเฉพาะรอยแต่งไม้เสนียดที่ขอบข้างเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆได้เรียบร้อยสวยงามเห็นไหมครับเนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับคมจริงๆนะครับ ในการพิจารณาพระเพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ เพราะพิมพ์พระมีส่วนสำคัญมากในการพิจารณาพระแท้นะครับเห็นไหมครับ โดยเฉพาะฐานพระองค์นี้นะครับ เพื่อนๆแทบไม่ต้องพลิกหาแสงเลยก็จะเห็นรอยตัดช่อนะครับ ลักษณะรอยตะไบใต้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้ละเอียดและเรียบร้อยสวยงามนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่ผมเช่าไว้เก็บได้หลายองค์นะครับ ประมาณ 5-6 องค์นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้อีกนะครับ แต่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสนใจจะเช่าบูชาพระพิมพ์นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code Line นะครับทักมาสอบถามหรือขอดูรูปได้ก่อนนะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ